สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add LINE ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add LINE ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อในเดือนตุลาคมกลางเดือนถึงปลายเดือนนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่16ถึง31ตุลาคม31ตุลาคมเป็นวันสุดท้าย add LINE ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้2ต่อครับเหลือเวลาอีกแค่ 4-5 วันเท่านั้นรีบ add LINE ID มาถามค่าครูเลยครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ ขอฝากความร่วมมือนะครับในการกด subscribe ให้ด้วยเพราะเนื่องจากว่าไม่เสียตังค์นะการกดเนี่ยกดฟรีนะครับไม่เสียตังค์ใดๆก็กดติดตามหรือเรียกว่า subscribe ก็ได้นะครับก็จะครบแสนแล้วนะครับยังไงก็ใครที่ชอบใครที่ติดตามมานานใครที่เพิ่งติดตามหรือชอบในการพยากรณ์ใครเป็น FC ใคร ชอบการพยากรณ์ยังไงก็ช่วยกดให้ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่กดให้แล้วแต่คนที่กำลังจะกดให้ก็ขอบคุณเช่นเดียวกันครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่เดือนพฤศจิกายน 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 11 ของปีแล้วมีการโคจรยกย้ายราศีย้ายในคลิปที่แล้วคือ EP แรกนะครับใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ในดาวย้ายนะครับ EP แรกเนาะ EP ที่ 2 นี้เป็นการพยากรณ์ 5 เรื่องสำคัญครอบคลุมชะตาชีวิตที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดก็คือเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับ5เรื่องสำคัญนี้เราไม่ได้พูดมาประมาณ2เดือนคือกันยากับตุลาเพราะเนื่องจากว่า2เดือนนั้นมีดาวย้ายเยอะเกินไปก็เลยแบ่งเป็น2 EP ก็จบแต่ว่า พฤศจิกายนเนี่ยย้ายกลางๆไม่เยอะเกินไปผมก็เลยนำกลับมาทำใหม่ใน EP นี้นั่นเองนะครับก็เลยเกิด EP นี้ขึ้นมาโอเคเรามาดูกันเลยว่า5เรื่องสำคัญในเดือนพฤศจิกายนของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างผู้ที่เกิดราศีกรกฎดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนากรกฎทางซ้ายมือได้ทั้งราศีลัคนาจุดเดียวกันครับตนุราศีกรกฎตรงนี้เนาะ มีดาวพฤหัสบดีกุมลัคกุมราศีเกิดนะครับก็ถือว่าปังเพราะได้ตำแหน่งโกหมดเกณฑ์นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูก่อนที่ดาวประจำตัวคือดาวจันทร์เนี่ยครับ ดาวจันทร์ไม่สามารถนำมาพยากรณ์ในรายเดือนได้เอาเรียกว่า นำมาพยากรณ์ได้แต่ไม่มีใครนิยมนะครับเพราะว่าเราต้องพยากรณ์ทุกตำแหน่งนะครับของดาวจันทร์เพราะ1เดือนเนี่ยมันจะครบ12ราศี ไม่ไหวครับในการพูดคนฟังอาจจะไหวนะบางคนชอบแต่บางคนไม่ชอบแต่ผมก็ไม่ไหว คือไม่มีใครไหวก็เลยไม่พูดกันทีนี้เราจะใช้อีกศาสตร์หนึ่ง เรียกว่าการโยกเป็นของพม่าไม่ใช้ของไทยบางคนบอกว่ามีคนเคยมาพูดนะแต่นานแล้วล่ะ ของไทยดีนู่นนี่นั่นไม่ใช่โหราศาสตร์ไทย กาลโยกไทยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ของไทยเพราะว่าไทยมี4ตำแหน่งแล้วดาวจันทร์มันจะหลุดโผในแต่ละปี อย่างเช่นเอาคุณคิดดูนะไทยมีแค่4ตำแหน่งมีดาว7ดวงแต่บางทีโลกาวินาไปซ้ำกับตำแหน่งธงชัยด้วย คือแบบอะไรคือตกลงจะทายดีหรือทายร้ายอย่างเงี้ยคืองงแต่ถ้าเป็นของพม่ามันมี7ตำแหน่ง7ดวงนะครับดาวจันทร์ไม่หลุดโผมีโพทุกปีได้โพทุกปีฟังได้ทุกปีว่ามันแปลว่าอะไรนะครับเช่นปีนี้ได้ตำแหน่งอริครับดังนั้นตั้งแต่15เมษายน68ถึง15เมษายน69ก็จะ1ปีเต็มเนี้ยได้ตำแหน่งอรินั่นเองดาวประจำตัวเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งอริหมายความว่า กังวลใจวุ่นวายใจ เซนซิทีฟง่าย แล้วก็เป็นคนที่ คิดวิตกกังวลอะไรประมาณนี้แค่นี้แหละมันทำอะไรไม่ได้มากหรอกดาวจันทร์มันโคจรไว้นะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย เดี๋ยวร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ร้ายนะครับเอาเป็นว่าคนกรกฎเนี่ย เป็นคนหลากร้อยอารมณ์ผมจะเรียกว่าคนกรกฎเป็นคนหลากร้อยอารมณ์คือหมายความว่า ตอนนี้อารมณ์หนึ่งตอนหน้าอีกอารมณ์หนึ่ง วันถัดไปก็เปลี่ยนอีกอารมณ์หนึ่ง อะไรแบบเนี้ยคือมันคือจิตใจอ่ะมันกระทบถึงอารมณ์อารมณ์กระทบถึงจิตใจเช่นเวลาโกรธมันก็กระทบถึงจิตใจจิตใจก็หมายความว่าชอบใครไม่ชอบใครตัดสินก็เกิดอารมณ์เหมือนกันอารมณ์รู้สึกความรักรู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าอะไรแบบเนี้ยมันส่งถึงกันระหว่างอารมณ์กับ เรื่องของจิตใจนะครับเพราะว่าธาตุน้ำเนี่ยมันจะสื่อถึงเรื่องของภาวะ จิตซะส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นธาตุลมจะหมายถึงอารมณ์นะครับแต่คนกรกฎก็ใช้อารมณ์เหมือนกันเป็นคนอารมณ์ที่ค่อนข้างร้อนแรงเร็วนะครับหมายความว่าผมเคยพูดไปแล้วนะครับในคลิป สิ่งที่ได้เร็วในดวงชะตานะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่ได้ช้าในดวงชะตาแต่มั่นคงก็รอติดตามได้เลยใน EP หน้านะครับทีนี้ดาวพฤหัสบดีมาทับลัค ก็จะได้ตำแหน่งโกมุตเกณฑ์คำว่าโกมุตเกณฑ์หมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้รู้หมายถึงเรียนรู้ให้เยอะแล้วชีวิตจะเจริญ ผู้ตื่นหมายถึงไม่ ถามว่าตื่นธรรมหรือเปล่าอย่างอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมใช่เพราะพระหัสบดีเนี่ยหมายถึงธรรมก็หมายถึงการตื่นรู้ตื่นธรรมหรือจะหมายถึงการตื่นจากความจริงหมายถึงรู้จากเขาได้อะไร ตื่นความจริงไม่ใช่ตื่นจากความจริงตื่นความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมองโลกแห่งความเป็นจริงมองโลกแห่งความ เป็นไปด้วยความเป็นวัฏจักรหมายความว่าอย่างเช่นร้อนฝนหนาวหรือผลิร้อนร่วงหนาวเนี่ยครับฤดูร้อนฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวเนี่ยพวกเนี้ยมันคือความเป็นวัฏฏะใช่ไหมครับหมายถึงความจริงเช่นตอนเนี้ยฤดูร้อน รู้สึกร้อนอ่ะเราก็เข้าใจได้เข้าใจรับรู้ตรงกันว่าเนี่ยคือฤดูร้อนแต่พอมันเป็นฤดูหนาวแต่อย่าเอาคำว่าโลกร้อนมาพูดนะครับมันคนละเรื่อง อย่างเช่นฤดูหนาวอ่ะเดือนธันวาคมไม่ใช่ฤดูหนาวตรงไหนมีใครบอกไม่ใช่ฤดูหนาวบ้าง บางคนอาจว่าเนี่ยเหรอฤดูหนาวมันไม่ใช่มั้งใช่แต่ถ้าบอกว่าธันวาคมคือฤดูใดทุกคนต้องตอบได้ว่าเป็นฤดูหนาวถูกไหมครับเพราะประเทศไทยมี3ฤดู มีหนาวด้วยแต่ถึงไม่ค่อยหนาวก็ตามถึงช่วงนี้มันจะแบบโลกร้อนก็ตามคนละเรื่องแต่ธันวาคมถามว่าเดือนธันวาคมคือฤดูใดทุกคนต้องตอบได้เพราะถ้าตอบร้อนแปลว่าคุณสอบตกนะครับ เพราะว่าประเทศไทยมี3ฤดูนะครับแต่มันแค่ร้อนเยอะเฉยๆนะครับคนละเรื่องเนาะอ่ะนั่นแหละทีนี้ ผู้รู้ผู้ตื่นตื่นความจริงต้องรู้ความจริงอย่าบิดเบือนนะครับ คือโอเคบอกว่าตอนนี้ร้อนฤดูหนาวแต่ทำไมมันร้อนตั้งคำถามได้แต่ไม่ใช่บอกว่าธันวาคมคือฤดูร้อนอันนี้คือผิดเข้าใจไหมไม่ใช่ความจริงคือการปั้นน้ำเป็นตัวนะครับคือแบบสตรอเบอรี่อ่ะเข้าใจปะครับการงานอ่ะไม่ขอโทษเอาใหม่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้เบิกบานคืออะไรเอาสุดท้ายละผู้เบิกบานหมายความว่ามีความสุขเบิกบานใจทำจิตใจให้ผ่องใสแปลว่าเรียนรู้ตื่นความจริงแล้วก็ทำตัวให้สดใสชีวิตก็จะดีมากๆเลยมันจะดีอะไรไปกว่านี้ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้หมายถึงตื่น ความรู้หมายถึงให้เราพยายามเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้คนเราต้องพัฒนาทุกวันคนเราต้องพัฒนาไปถึงจุดมุ่งหมายถ้าคุณไม่มีคำว่าพัฒนาหรือไม่มีคำว่าความรู้ครับมันคือความรู้นั่นแหละแต่เราไม่ได้ความรู้ตามจริงมันคือการพัฒนาการพัฒนาเนี่ย คุณจะขึ้นตำแหน่งไปเรื่อยๆถ้าคุณไม่พัฒนาตัวเองแล้วคุณจะหมายถึงมีความรู้ไหมล่ะครับถูกปะความรู้ ยิ่งซีสูงเท่าไหร่ความรู้ก็ต้องยิ่งมากเพราะว่าถ้ารู้น้อยก็เป็นลูกน้องเขาสิถ้ารู้มากก็เป็นหัวหน้าเขาถูกปะครับดังนั้นเนี่ยก็อยู่แค่นี้เองแต่บางคนอาจจะเถียงว่ามีความรู้เยอะแต่เป็นลูกน้องก็ได้ก็แล้วแต่แต่เอาเป็นว่าส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นนะครับคือรู้น้อยก็เป็นลูกน้องรู้มากก็เป็นเจ้านายนะครับ อ่ะประมาณนี้ต่อไป เรามาดูเรื่องของการงานครับ การงานของคนราศีกรกฎเนี่ยนะครับก็คือดาวอังคารไปสถิตที่เกษตรในเรือนพิจิกนะครับเรียกว่าภพปุตตะภพปุตตะไปเกษตรเรียกว่าปุตตะแข็งในรอบ1ปีปีละ1เดือนเดือนละ ไม่ใช่ ปีละ1เดือนครึ่งนะครับ เดือนละ ปีละ1ครั้ง ครั้งละ1เดือนครึ่งเรียกงี้นะครับ ดาวปุตตะเป็นเกษตรแปลว่าคุณเนี่ยอยากได้อยากมีอยากเป็น อยากได้ก็คืออยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นนั่นแหละอยากมี ไม่มีอะไรขาดอะไรอยากได้ทุกอย่างเพื่อเอามาเติมเต็มตัวเองอยากเป็นหมายความว่าชื่อเสียงเกียรติยศคือพวกแบบเขาเรียกอะไร เป็นนามธรรมไม่ใช่รูปธรรมคืออยากได้ทั้งรูปธรรมและนามธรรมปุตตะนี่ความอยากล้วนๆเลยเยอะแยะไปหมด ทุกคนอยู่บนโลกใบนี้ได้เพราะมีภพปุตตะหมายถึงความอยากคุณรู้ไหมอาจารย์ผมบอกเลยนะใครเกิดมาในชีวิตเนี่ยในชีวิตหนึ่งเนี่ย ชีวิตมีความสุข หันเหไปในความมีความสุขหรือหันเหไปในความทุกข์เนี่ยดูที่ภพปุตตะเลยครับอันนี้บอกเลยนะให้ไปดูที่ภพปุตตะปุตตะเสียชีวิตนี้มักจะมีแต่ความสุขมีแต่ความทุกข์ครับแต่ถ้าใครที่ปุตตะดีชีวิตนี้เกิดมามีแต่ความสุขชีวิตนี้ฉันมีความสุขตลอดเลยถึงจะมีความทุกข์บ้างแต่ฉันก็มีความสุขคือมันเป็น positive อะครับมันไม่เป็น negative นะแต่คนที่ ชีวิตมักจะเป็น negative เหมือนผมเนี่ยคือคนที่ปุตตะเสียนะครับอันนี้ไปดูได้เลยทั้งที่ปุตตะผมเป็นอุดเลยนะครับแต่มันเล็งกับคู่ศัตรูมันก็เลยทำให้ตัวผมเนี่ย มีเรื่องของความไม่สมหวังอยู่ในชีวิตค่อนข้างเยอะคือเป็นคนคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้อ่ะประมาณนั้นเนี่ยแหละก็คือภพปุตตะที่หมายความว่าเกิดมาเนี่ยมันจะมีความสุขได้มากแค่ไหนสำหรับผมเนี่ยมันเป็น negative คือคิดลบนะครับประมาณนั้นใครที่ negative เป็นคนคิดลบใครที่ positive เป็นคนคิดบวกนะครับคือหมายถึงชีวิตมันจะไปดูที่ภพปุตตะนี่แหละเราจะรู้ได้เลย ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ปุตตะปเกษตรคือก็ positive นิดนึงคิด อยากได้อยากมีอยากเป็นขนขวาย พยายามหาอย่างเงี้ยครับให้มันได้มาแต่โชคลาภมีมฤตยูอยู่ก็แปลว่าสิ่งที่คุณทำไปอ่ะไม่ได้แปลว่ามันจะ success ทุกเรื่องและไม่ได้แปลว่าจะสมหวังซะทุกอย่างแต่มันจะสมหวังเพียงบางอย่างเท่านั้นอย่างเช่นคุณทำ100คุณจะได้แค่50นะครับ50ครึ่งๆเลยนี่แหละเพราะว่าอะไรมีคู่ศัตรูด้วยนะครับในเดือนนี้นะมีคู่ศัตรูด้วยมฤตยูเล็งด้วยความผันผวนเยอะมากนะครับแล้วก็มีอุปสรรคนานาประการที่คุณจะได้ถึงฝั่งฝันของคุณที่จะประสบความสำเร็จหรือได้ดั่งใจคุณเนี่ยเรียกว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจแล้วกันเรียกอย่างนี้ใน7ปีนี้ นะครับบอกเลย7ปีถามว่า7ปีเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่หลังจากโควิดซาผมก็พูดได้ประมาณนั้นนะครับคือมฤตยูเข้าราศีพฤษภโดยประมาณก็คือหมายถึงโควิดซา โควิดเนี่ยประมาณ3ปีแล้วจากโควิดซาก็คือปีที่4ที่เกิดโควิดนี่แหละครับ1 2 3เนี่ยปีที่4คือปีเถาะ ปีเถาะเนี่ยเริ่มคลายแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเรา คะแนนดีขึ้นจากโควิดเนี่ยมา3ปีละจะเข้าสู่ปีที่4ละในกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับหรือ เรียกว่าปีใหม่ปีหน้าก็คือเนี่ยปีที่ถึงเนี่ยก็จะเป็นปีที่4ละนะครับที่แบบ โลกดีขึ้นนะครับในลักษณะของโควิด -19 นั่นเองโอเคการงาน ก็มีเล็งมีการลงทุน อาจจะได้ลาภบ้างไม่ได้ลาภบ้างก็อย่าคาดหวังคาดหวังเท่ากับผิดหวังการงานการเงินการเงินเป็นยังไงการเงินเป็นดาวอาทิตย์ไปตกเรือนปุตตะเหมือนกันเอาเงินไปลงทุนอีกแต่ มีความเสี่ยงแปลว่าหวยเลยเบอร์ไม่ต้อง คือเล่นได้นะแต่น้อยๆเพราะว่ามีทั้งคู่ศัตรูอยู่แล้วก็มีทั้งมฤตยูเล็งแปลว่ามันผันผวนมันไม่ค่อยถูกพูดอย่างนี้เลยนะมันไม่ค่อยถูกแล้วมีอาทิตย์อังคารอยู่ด้วยถึงได้มาปุ๊บ มีคนเตรียมตัวเลยเจ้ากรรมนายเวรมาแล้ว นะครับ คือเอาเป็นว่าอย่าป่าวประกาศคือมีเรื่องต้องใช้เงินก็ได้ ถึงไม่มีใครมาเอาก็ตามก็ยังมีเรื่องต้องใช้นะครับมีเรื่องให้ต้องแบบ เขาเรียกว่า รับซ้ายจ่ายขวาประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นว่าเราอย่าคิดมากเรา ได้มาก็ต้องจ่ายไปตามระเบียบเนาะก็เราเป็นหนี้ไงหรือเราอาจจะเหมือนกับไปค้างคามีสิ่งที่ต้องใช้มีสิ่งที่ต้องแบกรับมีสิ่งที่ต้องดูแลนะครับอย่างเช่นน้องหมาน้องแมวหรือจะเป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้ที่ต้องดูแลก็ต้องปัน เขาได้จัดสรรปันส่วนตรงนั้นออกไปก็เป็นเรื่องปกตินะครับของมนุษย์เราทุกคนนะ การงานการเงินนะครับต่อไปความรักเป็นอย่างไรความรักของเราเป็นดาวเสาร์ตกมรณะ คือตกมรณะถึงแค่วาเลนไทน์คือก่อนวาเลนไทน์พอวาเลนไทน์หวานชื่นเลยครับปัตตนิสุภะ แต่ผมบอกเลยนะ ปัตตนิเป็นดาวเสาร์อะ ทำใจนิดนึงนะ ต่อให้มันจะสุภะมันจะลาภะหรือมันจะอะไรก็ตาม มันก็ได้ดีจากสิ่งนั้นๆแต่ มันไม่ได้ดีอย่างที่สุดหนึ่งคือก่อนที่คุณจะได้คุณจะต้องลำบากก่อนคุณจะต้องทุกข์ยากก่อนคุณจะต้องทุกข์ใจก่อนเพราะดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความยากลำบากและช้านานด้วยดังนั้นเนี่ยความช้านานมาจาก ทำให้เกิดความทุกข์ทุกข์จากการรอคอยทุกข์จากความแบบ บางทีต้องเสียบางอย่างเพื่อได้บางอย่างด้วยนะครับคือดาวเสาร์เป็นดาวแห่งโทษทุกข์ทุกอย่างดังนั้นเนี่ยเมื่อมันเข้าสุภะมีความสุขความสุขแบบต้องแลกอะไรมานะสิ เข้าลาภะต้องได้โชคลาภแต่โชคลาภมักจะได้มาด้วยความยากลำบากเหนื่อยแสนสาหัสอย่างเงี้ยครับ แต่ก็จะได้มาดังนั้นเนี่ยพอปัตตนิสุภะปุ๊บเนี่ยคู่ครองอ่ะเป็นคนที่ เป็นคู่คุณเป็นคนมีคู่ครองเร็วนะครับแต่คู่ที่จะดีจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วอย่างที่คิดเพราะว่าดาวเสาร์มันช้ามันก็ต้องแปรมันย้อนแย้งอ่ะพูดง่ายๆพอปัตตนิไปเลยสุภะเนี่ยมีเกณฑ์การแต่งงานแต่ก่อนจะได้แต่งเนี่ยโอ้โห2 ปีที่ดาวเสาร์อยู่เนี่ยจากมกรานับไปประมาณ2 ปีโดยประมาณเนี่ยครับวุ่นวายมากกว่าจะมั่นคงจะแต่งได้ไม่คือมีเกณฑ์การแต่งแต่2 ปีไงภายใน2 ปีไม่ได้แปลว่าจะแต่งวันนี้พรุ่งนี้นะไม่ใช่นะครับดังนั้นเนี่ยปัตตนิสุภะเนี่ยก็โอเคมีทิศทางที่ดีขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าจะดีทุกเรื่องนะครับอ่ะเอาเป็นว่าปัตตนิมรณะก่อนลืมไปขออภัยเดี๋ยวค่อยไปฟังดาวเสาร์ใหม่อีกทีปัตตนิมรณะหมายความว่า ไม่ควรอยู่ด้วยกันในช่วงระยะเวลา1วันน่ะควรจะแยกแยกกันบ้างอย่าตัวติดกันไปปาท่องโก๋ เพราะมัน4 เดือนครึ่งมันไม่นานมากปัตตนิมรณะหมายความว่าจะต้องมีการพลัดพรากมีการแยกจากมีการจากลานะครับ บางคนบอกว่าคู่ตุยหรือเปล่าอาจารย์ปัตตนิมรณะเนี่ยมีสิทธิ์ครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกคน มันต้องมี บอกเลยนะคนกรกฎหรือลัคนากรกฎมันต้องมี คำว่าคู่ตุยเนี่ยมีแต่น้อยไม่ต้องตกใจน้อยส่วนน้อย คือเราต้องรู้ก่อนว่าเหตุที่เกิดคืออะไรเช่นเขาทำงานเสี่ยง เขามักจะชอบเดินทางกลางค่ำกลางคืนเขาอาจจะต้องไปในที่ที่มันเสี่ยงทำงานในที่เสี่ยงอะไรแบบนี้อันนี้คือความเสี่ยงหรือแม้กระทั่งเจ็บป่วยอยู่แล้วเนี่ยปัตตนิมรณะเนี่ยหมายความว่าคุณเนี่ยมีคู่เป็นกรรมที่ต้องดูแลเพราะว่ามรณะเนี่ยมันหมายถึงการเจ็บป่วยปัตตนิมรณะคือคู่จะเจ็บป่วยอาจจะไม่ได้หมายถึงตุยก็ได้แต่เจ็บป่วยแล้วก็ต้องไปดูแลนะครับประมาณนี้แต่หลังจากเข้าเดินสุภะแล้วจะดีขึ้นนะครับปัตตนิมรณะยังหมายถึง คือหุ้นส่วนเนี่ยทำให้เกิดเรื่องเกิดปัญหาทำให้เกิดความทุกข์ใจวิธีการแก้ที่ดีที่สุดก็คือการไปเซ้งเขาเพราะปัตตนิคือคู่สัญญาเซ็นสัญญามรณะคือเซ้ง นะครับซื้อต่อนะหรือ จะบอกว่ามรดกก็ไม่ใช่ แต่ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้หมายความว่ามีสิทธิ์ส่วนน้อยแต่ก็มีสิทธิ์อยู่นะครับไม่ใช่สิทธิ์ส่วนใหญ่เพราะว่าปัตตนิเนี่ยมันแปลว่าคู่ครองซะส่วนใหญ่แล้วก็หุ้นส่วนแต่มันไม่ได้หมายถึงผู้ใหญ่ไงเพราะว่าไม่เหมือนมรณะสุภะไง ถ้ามรณะสุภะเนี่ยมันหมายถึงผู้ใหญ่แต่มันผ่านไปแล้วมันไม่มาโอ้มันจะมาอีกครั้งหนึ่งคือ ราหูครบรอบอีก18ปีด้วยนะครับ ราหูไปแล้วนะครับออกจากเนินสุภะมาแล้วก็เรียกว่ามรณะสุภะตอนนี้ราหูเป็นเกษตรละนะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนั้นต่อไปการงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรสุขภาพของคุณเนี่ย เจ็บคอนิดนึง เป็นดาวราหูเป็นเกษตรราหูเป็นเกษตรก็ดีก็แปลว่ามันหมายถึงความเข้มแข็งของ ตัวตนของเราสุขภาพแข็งแกร่งแต่ถ้าเป็นโรคร้ายแรงเลยนะคือคำว่าเกษตรคือความมั่นคงแปลว่าต้องมีโรคแน่ๆแต่โรคเนี้ยอาจจะหมายถึงความเข้มแข็งของตัวเราด้วยที่ไม่เป็นโรคในบางคนถ้าไม่มีดาวร้ายไม่เบียดเบียนแต่ถ้ามีดาวร้ายมาเบียดเบียนจะเกิดโรคภัยที่หมายถึงโรคที่มัน ใหญ่โรคที่มันหายากเกษตรคือความหายาก มันเป็นนาน ปัตตนิมรณะและเป็นหนักด้วยนะไม่ใช่ภูมิแพ้นะคนละเรื่องปัตตนิมรณะมีสิทธิ์เป็นภูมิแพ้ได้ถ้าสมมติว่ามันเป็นเกณฑ์ดีจะหมายถึงแค่ภูมิแพ้เพราะว่าราหูเป็นธาตุลมนะครับก็หมายถึงภูมิแพ้ได้แต่ถ้ามันเป็นเกณฑ์ร้ายอ่ะในดวงชะตามีดาวร้ายอ่ะมาเกี่ยวพันเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นโรคที่ หนักแล้วก็รักษายากนะครับ ปัตตนิมรณะเนี่ยจะหมายถึง ไม่ใช่ใช่ไหม การงานไม่ ขอโทษทีผมเบลอนิดนึง ดาวเสาร์ดาวเสาร์กุมมาจากเรือนปัตตนิมรณะนะครับก็หมายความว่าบางทีอ่ะมันอาจจะเจ็บป่วยจากการ เนี่ยที่ต้องดูแลคู่ หรือ ปัตตนิมรณะเจ็บป่วยเพราะคู่เขาเจ็บป่วยเพราะคู่มีอย่างเดียว ก็พวกติดเชื้อนะครับ ติดเชื้อมี2ติดเชื้อติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์กับติดเชื้ออีกทางหนึ่งคือติดเชื้อจากเขาเรียกอะไรแบบลมเขาเรียกอะไร พวกโควิดพวกไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเหมือนกับเชื้อไวรัสนะครับมันมี2แบบอยู่ที่ว่าคุณจะติดแบบไหนนะครับก็ระมัดระวังเอาไว้แล้วกันเนาะป้องกันดีๆครับ ต่อไปสุดท้ายคือโชคลาภ โอ้20 นาทีโชคลาภของเราก็คือดาวศุกร์มันเป็นประอยู่ในเดือนพฤศจิก โชคลาภไม่มี ไม่ควรเล่นนะครับ ตั้งแต่วันที่28พฤศจิกายนเนี่ยไม่มีโชคไม่มีลาภไป1เดือนโดยประมาณนะครับเอาเป็นว่าลงทุนไปก็ เหมือนน้ำท่วมทุ่งนะครับเหมือนกับอาตำพริกละลายแม่น้ำอะประมาณนั้นนะก็ไม่ควรแต่แรกๆอ่ะพอได้อยู่1ถึง27พอได้แต่ว่าพอ28งดเลยครับ1ถึง27ไม่ได้แปลว่าดีนะแต่หมายถึงเล่นพอหอมปากหอมคอเล่นแบบไม่เสียสิทธิ์เล่นแค่ใบ2ใบพออย่าเล่นเยอะไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่ามีความเสี่ยงอยู่เนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ